ทำไมถึงไม่มอง ทำไมไม่มองให้มันกว้างไปเลยว่าทำเพื่อให้คนบางคนที่มีบุญวาสนาเนี่ย คือมาสานสิ่งเหล่านี้ต่อ จากนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่าอาคารเราก็เลยรื้อ รื้อเสร็จปั๊บเราก็เลยทำการก่อสร้าง แต่พอมันสร้าง มันสร้างได้ไง ไอ้คนไม่พอทนมันก็ทน ไอ้คนไม่พอรับใช้มันก็รับใช้ ไอ้ไม่พอจะทิ้งบ้านมันทิ้งมันได้อะ ทั้งๆ ที่ว่าปัจจัยเงินทองเราไม่มีหรอก แต่ว่า พอวันหนึ่งขึ้นมาเนี่ย มันมองไม่เห็น แต่ก่อนนั้นมันมองไม่เห็นว่าปัจจัยเงินทองหลายๆ ล้านนี่มันจะไปอยู่ที่ไหน แล้วใครจะมาตัดหินให้เรา แล้วเวลาตัดจริงๆ เนี่ย เขาจะทนไปสักกี่วัน ขนาดคนที่มีธรรมะธัมโม <coughs> สุดยอดของธรรมะยังทนไม่ได้ ทนกับการกดขี่ ทนกับการใช้แรงงานอย่างทาสไม่ได้ เขาก็เลยบอกว่าพวกเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่คนมาสร้างปราสาท แต่คนมาสร้างปราสาทนี้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่ง มันจะเห็น พอมันเห็นปั๊บมันเกิดความยินดีในความยิ่งใหญ่เลย มันบ้าบิ่นไปเลย พอผลสุดท้าย อ้าว มันใช่จริงๆ เนี่ย ใช่อย่างที่เขาว่า ฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อก็เลยมานั่งพิจารณาดูว่า ของบางอย่างเนี่ย ไอ้ของคนไม่พอเชื่อ มันเชื่อได้ดิ เพราะการก่อสร้างปราสาทหินอย่างเนี้ย เราไม่ได้มีงบมาหรอก แต่ว่าไอ้งบที่เราสร้างเนี่ย พอมาถึงจุดหนึ่ง ไอ้งบต่างๆ ที่มันสร้างได้จริงๆ มันสร้างเพราะว่า หนึ่ง มีโชค <laughs> มีโชค ลูกศิษย์แต่ละคนมันก็มีโชค แล้วก็มีอย่างบริษัทบางคนที่เขาโตมาจากทางนี้ เขาก็ให้เราเป็นร้อยๆ ล้าน บางทีดูแล้วมันก็ไม่ขลังหรอก แต่ว่ามันขลัง อย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเนี้ย อย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย พอแต่ดูแล้วเนี่ย ใจของเขาจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านี้เนี่ย อยู่กับปู่ฤาษี อยู่กับปู่หินเนี่ย ไปๆ มาๆ มันใช่คือกันเลย มันก็สามารถให้เงินให้ทองเรานี่มาเป็นร้อยๆ ล้านได้คือกันในพวกนี้ แต่ว่าจักมันได้อยู่ท่าไหนก็ไม่มีใครรู้มันหรอก แต่รู้แต่ว่า อ้าว มันได้ของมันนะ มันสมหวังคือกันนะ เขาเคยบอกเอาไว้ว่า ขอให้ท่านแดงนี่อย่าสงสัย ถ้าว่าสงสัยเนี่ย ต่อให้ท่านบำเพ็ญมาขนาดไหนนะ ยังสู้สิ่งนี้ไม่ได้ คือยึดข้อสงสัยไปแล้วก็ยกทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาไปดำเนินการ แล้วก็พยายามเชื่ออย่างเดียว แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นเอง ถ้าท่านไม่เชื่อ ให้ค่อยดูกัน ไม่ต้องเขียนป้ายโฆษณาชวนเชื่อบอกบุญบอกทานเรี่ยไรแจกซองออกสื่อ ไม่ต้องเขียนป้ายวัด ไม่ต้องนั่งสมาธิ ไม่ต้องสวดมนต์ก็ได้ เอา วัดบารมีกันไปเลย ไอ้สิ่งที่เขาคุยนะ มันใช่คือกันนะ มันใช่เลยแหละ ขออย่างเดียวก็คือเชื่อในสิ่งที่เขาพูด พอไปไปมามา อ้าว แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งเด้อ ที่ทำแล้วไม่หนักอกหนักใจแล้วก็ไม่วุ่นวายมาก มีอยู่วันหนึ่ง หลวงพ่อนี่ พระมหากัสสปะท่านมาหาท่าน ท่านเดินมาแหละ ท่านเดินตากแดดมาเลยนะ ท่านเดินแข่งแดดมาเลย พระมหากัสสปะท่านมา ตอนนั้นเรายังไม่สร้างพวกเรานี่เลย ยังไม่สร้างเลยแหละ ท่านมาเลย มาเสร็จปั๊บท่านก็มายืนเนี่ย ท่านก็เลยถามว่า ได้ข่าวว่าจะสร้างปราสาทให้มันยิ่งใหญ่ใช่ไหมลูกเอ้ย ว่าอย่างเงี้ย บอกว่าครับ ว่าเงี้ย หลวงพ่อเป็นใครเรา ว่าอย่างเงี้ย ทำไมถึงเดินตากแดดมาอย่างนี้ล่ะ โอ้ ใครๆก็เรียกเราว่าพระมหา คือเราเนี่ยชื่อว่าพระมหากัสสปะเถระเจ้า เป็นพระสมัยพุทธกาลนู่นน่ะ แต่ว่าเราเนี่ยมาเนี่ย ก็อยากจะมาบอกว่า ไอ้ปราสาทใหญ่ๆโตๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามันสร้างไม่ได้ สร้างได้ แต่ว่าขออยู่อย่างหนึ่งได้ไหม ว่าไง ผ้าจีวรกับผ้าสังฆาที่ห่มอยู่นี้เนี่ย อย่าเปลี่ยน ไม่ว่าจะผุจะพังไงก็ปะปะไปปะใส่ไป ถึงมันจะขาดจะเก่าจะแก่เนี่ยก็ทิ้งเอาไว้อย่างนี้แหละ ให้เป็นผ้าสังฆาผ้าจีวรชิ้นสุดท้าย ให้ถือว่าเราเนี่ยมาบอก แล้วต่อจากนั้นเนี่ยจะสร้างปราสาทใหญ่ๆโตๆเนี่ย มันจะไม่หนัก มันจะไม่หนัก แล้วก็ทวยเทพเทวดาเนี่ย เขาจะไม่สงสัยเงินในการที่จะมาช่วยสร้าง เราก็คิดว่ามัน แต่ผลสุดท้ายมันใช้ได้จริงๆเนี่ย พอจากนั้นเป็นต้นมาท่านก็เลยบอกว่าถ้ามีคนเขาถามว่าทำไมจีวรมันเก่ามันแก่ไม่มีของไม่มีขัน ปะแล้วปะอีกก็อ้วนนะพอปะขึ้นมาจีวรนี่อ้วนเลยนะ คือมันหนานะ <laughs> มันหนาเพราะว่ามันเก่าแก่ จับตรงไหนปะก็ผุพังไปตรงนั้น แต่ถ้ามีคนเขาถามบอกว่าทำไมจีวรเป็นอย่างนี้ ขอให้บอกว่าเราพระมหากัสสปะเถระเจ้าไม่อนุญาตให้เปลี่ยน ให้ถือคำมั่นสัญญา กับเราได้ไหม เดี๋ยวไอ้ที่ว่าจินตนาการสร้างใหญ่ๆเนี่ยมันจะโตไปเองมัน บอกว่าครับว่าอย่างไงเดี๋ยวผม จะให้สัจจะกับหลวงพ่อ ท่านเดินแข่งแดดมาเลยนะ <laughs> ท่านเดินมาแล้วก็มาท่านก็มายืนอยู่อย่างนี้ <coughs> ท่านเดินมาท่านก็มายืนเพราะว่าท่านไม่เคยเห็นพระสมัยโบราณเนี่ย ไปเห็นสององค์ไปเห็นพระมหาอุตตรเถระเจ้าด้วยหลวงปู่เทพโลกอุดรนะ ชื่อเต็มๆของท่านคือพระมหาอุตตรเถระเจ้า ท่านยังไม่เข้านิพพานเลย อย่างเวลาเรากำลังนั่งสวดมนต์อยู่เนี่ยตอนบ่ายๆตอนเย็นๆเนี่ย ท่านก็เดินมาเลยนะ เดินมาท่านก็มายืนมองเรา ไอ้เราพอแต่เราจะกราบพระปั๊บที่ท่านก็มาติดนะมาติดเอาท่านกำลังมายืนอยู่ข้างๆพระพุทธรูป เราก็เลยถามว่าหลวงพ่อเป็นใครทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ได้ นึกซิ ว่าเราเนี่ยเป็นใครโอ้ผมนึกไม่ออกหรอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเป็นใครหน้าตาอย่างนี้เนี่ยหน้าตาอย่างนี้เคยเห็นไหมว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนั่นแหละ ไปไปมา ท่านก็เลยพูดว่า เคยได้ยินชื่อพระมหาอุตตรเถระเจ้าไหม ผมไม่เคยได้ยินหรอก โน่น เรานี่มาแต่รุ่นนู่นนะ รุ่นพระปฐมเจดีย์นู่นนะรุ่นการเผยแพร่ศาสนารุ่นแรกนู่นนะ มากับพระโสนะและอุตตรเถระเจ้า มาพร้อมกันเนี่ย แต่องค์หนึ่งเข้านิพพานแต่องค์หนึ่งไม่ยอมเข้า แต่เราก็เลยถามมาแล้วหลวงพ่ออยู่แบบไหนที่ไม่เข้าท่านบอกท่านอยู่ในแดนทิพย์ ท่านเจริญอิทธิบาทสี่ แต่หลวงพ่ออยู่ตรงไหนเราอย่างเงี้ยผมจะเลยไปเยี่ยม บอกว่าไปไม่ได้หรอกมันอยู่ในแดนทิพย์ แต่ถ้าจะไปหา หลวงพ่อจริงๆนี่เนี่ยก็ไปวัดถ้ำงัวแดง ชัยภูมิอ่ะอำเภอหนองงัวแดง ท่านจะอยู่ตรงนั้นแหละ พอตะวันหลังก็เลยชวนลูกศิษย์นี่ไปเยี่ยมท่านอยู่ในถ้ำแต่ไปก็หาท่านไม่เจอแล้วเพราะว่าท่านไปซ่อนตัวเองนี่อยู่ในโลกทิพย์ แล้วก็ไปบิณฑบาตอยู่ในพวกแดนทิพย์ ตอนนี้ก็เห็นอยู่หรอก เวลาพวกลูกศิษย์มา เวลาพวกลูกศิษย์มา ท่านก็บอกว่ามีกรรมฐานกันหรือยังนี่ ท่านชอบสอนธรรมะ เวลาลูกศิษย์มาเนี่ย คือท่านนี่ไม่เคยสอนลูกศิษย์ ทางนี้ไม่เคยสอนลูกศิษย์เรื่องธรรมะธัมโมจักที เอา ทำไมไม่นั่งข้างบนล่ะ ฮะ
หลังไม่ดีต้องหลังตรง
ก็นั่งข้างบนก็ได้ เพราะแต่ทีนี้หลวงพ่อพระมหาอุตตรเถระเจ้านี่ ท่านชอบทำ ท่านในชีวิตของท่านนี่สอนธรรมะเพียงแค่บทเดียว มองทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นศูนย์ และทุกสิ่งทุกอย่างจะสูญเปล่า ท่านก็จะพูดแต่เรื่องนี้แหละ ท่านก็จะบอกว่า ไหน ไอ้พวกลูกศิษย์หลายๆคนเนี่ย ที่เข้ามาในเนี่ย ที่ติดตามมาเนี่ย มีกรรมฐานไหมนี่ บอกเนี่ยไม่มีหรอก ว่าผมไม่เคยพูดเรื่องธรรมะธัมโมสักทีหรอกหลวงพ่อ เอาอย่างนั้น เดี๋ยวจะเอากรรมฐานไป เดี๋ยวจะให้กรรมฐานไปนั่งภาวนา มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นศูนย์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสูญเปล่าเอง แต่เราก็เลยมาบอกนี่ พระมหาอุตตระนี่ ท่านมาแล้วนั้น มานั่ง แต่ว่าท่านนี่ก็นั่งคุยกับท่านได้อยู่ แต่ว่าจะไม่เหมือนกับกายทิพย์หรอก แต่กายทิพย์นี่ก็จะเป็นจริงเป็นจัง กายทิพย์นี่บอกหวยได้ <laughs> แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ครูบาอาจารย์นี่บอกหวยไม่ได้ เพราะว่าท่านเป็นพระเถระใหญ่ อันนี้ก็คือเล่าไปนะว่าบางสิ่งบางอย่างไอ้ของไม่เชื่อไม่ได้ มันก็ขลังเหมือนกัน